สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวิธีการดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับความรักระยะทางไกลนะคะ ความรักระยะทางไกลเป็นไปได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณนะคะ หากคุณคนนึงนะคะ เดินมาถึงครึ่งทางแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้สมหวังนะคะ วันนี้นะคะ Self Love ของเจน เจนนำมาฝากเพื่อนๆกันมี 2 วิธีนะคะ ซึ่งวิธีที่2นะคะ เป็นวิธีที่สำคัญนะคะ หากคุณคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ ต้องการที่จะดึงศักยภาพสูงสุดที่มีอยู่ในตัวคุณออกมาใช้นะคะ แค่เรียน แค่สติปัญญา แค่อ่านหนังสือ แค่ไปลงสัมมนา take course ไม่พอนะคะ คุณจำเป็นต้องดึงพลังแห่งจิตใต้สำนึกของคุณออกมาใช้ มารับใช้คุณด้วยนะคะ และคุณก็เป็นคนหนึ่งค่ะ หากคุณกำลังมีความรักบนโลกออนไลน์ มีความรักระยะทางไกลแบบนี้อยู่นะคะ ความรักรูปแบบนี้เปิดโอกาสให้คุณได้ทำสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะมันต้องอาศัยพลังแห่งใจ พลังแห่งความเชื่อ จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วิธีการในวันนี้นะคะ ที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะคะ วิธีการแรกนะคะ ก็คือเป็นส่วนภายนอก ภายนอกก็คือทั่วๆไปนะคะ เพื่อนๆก็คือการดูแลตัวเองนะคะ การหาข้อดีให้กับตัวเอง สิ่งนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ สัมผัสนะคะ ใจของคุณสัมผัสถึงความรู้สึกดีๆต่อตัวเองนะคะ เมื่อคุณรู้สึกดีๆต่อตัวเอง จากการที่คุณดูแลร่างกายของคุณให้สวยสมวัย สุขภาพดี กินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ตรงนี้มันจะเสริมให้กับใจของคุณ ทำให้ใจของคุณภูมิใจในตัวเอง พอคุณภูมิใจในตัวเอง ในรูปร่างหน้าตาในสุขภาพของคุณแล้วแน่นอนค่ะ คุณก็อยากจะมอบสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกที่อยากจะให้กับคนของคุณที่กำลังมีความสัมพันธ์อยู่นะคะ ส่วนข้อที่2 เป็นวิธีที่2นะคะ ในการ พูดกับตัวเองค่ะเพื่อนๆ การพูดกับตัวเองเนี่ยนะคะ มันเป็นพลังอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ ฝึกและดึงพลังจิตใต้สำนึกของคุณออกมานะคะ โดยความรักรูปแบบนี้นะคะ โดยเคล็ดลับวันนี้ที่เจนนำมาฝากนะคะ จะมี 4 เคล็ดลับนะคะ เพื่อนๆในการที่คุณจะใช้วิธีการพูดกับตัวเองนะคะ เพื่อโปรแกรมจิตนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณมีความเชื่ออย่าง 100% ในความรักระยะทางไกลกับหนุ่มๆต่างชาติกับคู่ของคุณนะคะ วันนี้หากถ้าคุณเจอแล้ว หรือวันนี้คุณยังไม่มีโอกาส คุณก็สามารถทำและเรียนรู้ได้นะคะ เราจะใช้พลังงานแห่งความรักนี่แหละค่ะ มาพัฒนาและดึงศักยภาพที่สูงสุดของตัวเราออกมาใช้กันนะคะ เคล็ดลับข้อแรกนะคะ เพื่อนๆในการที่คุณจะ ใช้คำพูดพูดกับตัวเองนะคะ คุณต้องใช้คำทางด้านบวก เป็นพลังงานบวกนะคะคำพูดที่บวกนะคะ เป็นคำปัจจุบันคำปัจจุบันก็คือคำที่คุณได้รับแล้ว คุณสามารถยอมรับกับสิ่งนั้นแล้ว คุณเป็นแล้วนะคะ ซึ่งคำที่เป็นบวกมันจะเป็นคำที่ต้องให้พลังกับคุณค่ะ เป็นประโยคสั้นก็ได้ เป็นคำพูดไม่กี่คำก็ได้ แต่พอเวลาคุณพูดออกมาแล้ว มันทำให้คุณมีพลัง และนี่แหละค่ะ ก็คือความหมายของคำว่าเป็นคำบวกนะคะคำปัจจุบัน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือคุณจะต้องให้ความรู้สึกของคุณ คุณจะต้องใส่อารมณ์และความรู้สึกของคุณไปกับคำพูดที่คุณพูดออกมานะคะ แล้วเคล็ดลับสุดท้ายเลยนะคะ เพื่อนๆ เคล็ดลับข้อนี้เป็นคีย์สำคัญมากๆเลยนะคะ หากคุณทำข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 มาแล้วนะคะ แต่ข้อนี้หากคุณยังมีความสงสัยนะคะ คุณไม่เชื่อในผลลัพธ์ ความจริงมันก็จะไม่เกิดนะคะ ข้อนี้ก็คือว่าคุณต้องเชื่อมั่นในผลลัพธ์ 100% นะคะ แบบไม่มีข้อสงสัย ตรงนี้แหละค่ะ มันคือจุดตัดระหว่าง ความสำเร็จกับไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกฝนค่ะ แรกๆเราอาจจะรู้สึกขัดๆกับตัวเองนะคะ หรือบางคนไม่เคยทำนะคะ ก็ทำได้สักพักหนึ่งแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็มาทำต่อแบบนี้ก็ไม่เห็นผลนะคะ หากคุณตัดสินใจนะคะ กับเรื่องนี้แล้วจงเปิดโอกาสให้ตัวคุณได้เรียนรู้นะคะ และทำบ่อยๆ ทำทุกวันสม่ำเสมอ คุณถึงจะเห็นศักยภาพอันสูงสุดที่มีอยู่ในตัวคุณนะคะ และสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เจนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความรักนะคะ ความรักบนโลกออนไลน์ ความรักระยะทางไกลเป็นจริงได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้นะคะ และอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ การพัฒนาตัวเองนะคะ การยกระดับจิตใจด้วยพลังงานแห่งความรัก ความรักในรูปแบบนี้เพื่อนๆสามารถกดติดตามในช่องของเจนได้นะคะ แล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ